โอ้ครับนั่นน่ะ สดๆครับ กุ้งฝอย งู งูงูงู งูเหียงครับนั่นน่ะ ตายแล้วตายแล้ว
ว่ามันอยู่
กับเขาห้อง กับสวัสดีนาๆที่มักหาอยู่หากินครับผมมื้อนี้ พี่โจกับเมียสวนมา หาสวนกุ้งครับผม <laughs> กุ้งฝอยบ้านเขาเนี่ยครับเดี๋ยว มารอรับชมนะครับคล้องหน่อยๆสิมีกุ้งบ่ โอ้นะพากันแต่งอุปกรณ์มาเฮ็ดกินพร้อมครับมื้อนี้โอ้ย คิดว่าสิ มาก้อยกุ้งกินสดๆอยู่นี่เลยว่าซั่นว่า มีบ่ล่ะ เป็นยังไง แหน่
อุ้ยขึ้นมาแล้ว
โอ้ยพี่โจเฮ็ดสับลาบอยู่น่ะ
เอาใหญ่ๆมาเอาใหญ่ๆมาเอา
<laughs> มันยืดออกได้เด้อนะ ยืดออกได้เด้อด้ามจับมันน่ะ
เอา
ยืดออกเบิ่ง หมุนได้บ่
อย่างนี้มาแล้ว
โอ้ยน้ำฟังผมบักหลายเลยครับนั่นน่ะ
เอาเนี่ย
โอ้โหแล้ว
เอามาจะทางคุณ
เงิน
โอ้ยเอาอันนี้ของไปนะ
โอ้
พอแล้วพอแล้วพอสักคนพอสักคนพอสักคน
บ่กวดขึ้นเอาพี่โจ้อย่าไปกวดยาวซั่น
พอสักคน
กวดขึ้นแม่งสิแม่งบ่ต้องกวดยาวจังซั่น มันบ่เข้าโอ้ย โอ้ครับนั่นน่ะโอ้ย สดๆครับ กุ้งฝอย เอาเทกใส่
คนมาดองมันได้ขึ้นมา
เบิ้งผมบอก
อ๋อพูดอ่ะมันกำลังไต่ขึ้นมาเห็นบ่
เออมันได้ยินเสียงเจ้ามาต้อนรับ
อ๋อจัดการ
งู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  งูเหียงครับนั่นน่ะ ตายแล้วตายแล้ว โอ้ย คนสอนกุ้งอยู่
เอานี่ เอาใส่แน่
งูเหียงงู ไปงู งูเหียงครับนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันไต่
ใช่งูเหลือมเนาะ
เป็น
โอ้ยอย่าไปตักกันปล่อยมันไป
ตักมันถึงฟังเนาะ
ให้มันอยู่ห่างละดีแล้ว ลืมมาขอปูครับโอ้ ย ลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อครับเด้อบ่ได้มารบกวนลบหลู่อีหยังเด้อขอกุ้งไปอยู่ไปกินเด้อครับเด้อ นะครับขอเจ้าที่เจ้าทางครับ สงสัยงูโตบางนึงหัน <laughs> เป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่านะครับผม ขอปูแล้ว กินก็อย่าให้ท้องเสียท้องไหลเด้อปูเด้อ ครับ กำลังไต่ขึ้นมางงงงงขึ้นมาครับนั่นน่ะน้ำขอบปูนเห็นบ่ ก็หาได้เฉพาะหน้าร้อนนะครับนี่กุ้ง หน้าหนาวก็หากินไม่ได้แล้วครับผม หน้าร้อนนี่เอียงก็หากินง่ายครับคือบ้านเขาเหรอครับผม ญี่ปุ่นอ่ะ
ครับแล้ว
ฮะ
เอาเนี่ย
ใช่
นั่น อยู่นั่นเนี่ย
ทั้ง
นี่
โอ้โอ้ เอาละเบิ่งใส่ถึงมาบักหลายเลย โอ้ โอ้
เอาพุทธเอาพุทธแน่
เอายังมีอีกเดียว โอ้
แม่
เดี๋ยวก็เห็นเนาะ เดี๋ยวก็เห็นเนาะเว้ยโอ้ ก้อยเลย
เอา
ใส่น้อยเลยครับนั่นน่ะ ครับ มัน วันหยุดครับหาอยู่หากินพอได้อยู่ได้กินครับผม พอบ่ได้เสียเงินเสียคำซื้อกับข้าวกับน้ำเดี๋ยวเราไปเบิ่ง วิธีก้อยกุ้งนะครับผม ก้อยยังไงกุ้ง เฮ็ดคือบ้านเขาบ่ เขาล้างเนี่ยเขาน้ำสะอาดล้างนะครับ เพราะว่าน้ำที่ไหลมานี่มันไหลมาจากน้าจากไอ้นี่เขานะครับน้ำมันอาจจะมีสารพิษตกค้างเนาะ สารเคมีเดี๋ยวครับ ครับบ่อยากแนะนำให้กินสดๆครับแต่มื้อนี้เอามาแบบสดๆเลย อยากกินสดๆมาให้นาๆเบิ่ง
เราบอกพูดแซ่บเนาะ นี่ยังไง
อันนี้เอาอีหยังล้างเนี่ย
โซดา
เอาโซดากับ น้ำ
น้ำเปล่า
เปล่าน้ำสะอาดนะครับ โอ้ย
เขาก็จะมีมันขึ้นมาอีกจน
เบิ่งเครื่องเขาพุ่นนะเตรียมมายัง สุดยอดเลยมื้อนี้มากินอยู่นี่คักๆเลยเดี๋ยวสิพานาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาทางเทิงครับ ครับเป็นทุ่งนาคนญี่ปุ่นนะครับผม เขากำลังงามเลยครับผม หาอยู่หากินง่ายคือบ้านเขาครับหนาวฮ้อน จักหน่อยก็สิพานานาไปหาจับตั๊กแตนแน่จับจักจั่นแน่นะครับ <laughs> รอติดตามรับชมคลิปน้ำนะครับผม นะครับ บรรยากาศ แถวนี้ก็อยู่คล้ายๆเป็นเชิงตีนเขานะครับเชิงป่าเชิงอย่าง ก็ขับรถมานะครับปกติผมก็ไม่ได้พักอยู่แถวนี้นะครับผม ขับรถมาประมาณ30นาที40นาทีครับ ก็มีอ้ายเพิ่นก็ พามาก่อนนะครับจังค่อยฮู้หม่อง ถ้าบ่มีคนพามาก็บ่กล้ามานะครับ เราอีกอย่างหนึ่งเรื่องพื้นที่ส่วนตัวของคนญี่ปุ่นนี่เฮาไปเข้าของเขาซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้นะครับผมนั่นน่ะ ผู้ใดที่ไปหาที่ไปหยังก็ต้องเบิ่งดีๆนะครับผมเช็คดีๆ อย่าไปเข้าของเขาอย่าไปหาของเขาซุ่มสี่ซุ่มห้าครับถูกจับมามัน <laughs> บ่คุ้มครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งก้อยกุ้งกันครับผม หลังจากเขาล้างน้ำปลาเราเอามาแช่โซดาแล้ว แช่ไว้โดนมั้นี่โซดา
พักนึงจ้ากาว่ามันยาวๆ
อ๋อ ต้องล้างดีๆนะครับนั่นนะถ้าล้างไม่ดีก็ท้องอาจจะท้องเสียได้นะครับจังพี่โจเนี่ยเข้าห้องน้ำมื้อละ 3-4 รอบ
แม่นดอกขาดเฮ็ดงาน ได้เข้าห้องน้ำดู
เดี๋ยวแช่โซดาไปก่อนสักคราวหนึ่ง แช่โซดาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้บอดผักแพรวครับ
เอาเลือกล่าง
สูตรอุดรพี่โจ สูตรอุดรครับ เบิ้ง
อุดรได้หลายแซ่บหลาย
ไปแล้วข้าวคั่วผงชูรสผงนัว
ไม่ซ้ำ
เอาซกเล็กซกเล็ก โอ้ อ๋อ ก็ได้อยู่ได้กิน
เอา ใส่ผักได้หลายแล้วมันจวดจ้ะ
<laughs> เอาผักใส่อะไรกันท้องเสีย
เอา
ใส่ทุกหอมมา ใส่ทุกหอมนะคะไม่มีโอ้ตายแล้ว
นี่ไม่ใส่ลูกหอมแล้ว ตอนนี้ใส่ก็เลย
สีบแดงเนาะ
อันนี้พี่โจแล้วอดข้าวอดน้ำมากินข้าวอยู่นี่โดยเฉพาะนะครับนะ
มันจะเข้มซะเนาะแบบนี้
สูตรใครสูตรมันนะครับผม
ใส่สูตรมัน
โอ้ย จากกล้องน้ำลายแตกแล้ว ข้าวเช้ายังไปกินกันจะคนเลยเนี่ย
ได้ปะวะมาก่อนเด้อ
ลองชิม จังเลย แม่ครัว
รู้ไหมวะ
ขาดอีหยังต้องให้พูดอ่ะผู้เชี่ยวชาญ มาคือบ่
บ่ได้ใส่หอมแดงบ่
ได้ปะ ถึงกลับออกก็ได้เนาะเดี๋ยว
อืม ดัง
จัง โอ้
จางกับใจปลาแดก
หยอดน้ำปลาแดกอีก
แล้วน้ำปลาแดกมันจะ
อย่างนั้นไง
ทอดหรอ
อืมขอดา
อุ้ย
แบบ
ดีปะ ถ้ามันเต้นได้ละ
ยั่วๆครับยั่วๆ
ผ่านก็มันขึ้นรถอีกเด้
โอ้
แซ่บเลยเด้
มามาบัด
เอาบาดเหนียวตั้งวงกินคอนะครับเตรียมของอุปกรณ์กันครับนั่นน่ะ
นี่
โอ้ยบัง
พี่มาตั้งนี่
สื่อเขามาให้พ่อพี่โจ
แม่นบ่
ก็
มามื้อนี้
กับเขาห่อ นี่นวดเขาเซเว่นนะครับนี่
เดี๋ยวพี่ไปเขาเซเว่นนี่ละ
แกงหน่อไม้ก็มี ก้อยกุ้งโอ้ยกินทอดบ้านนะครับบัดนี้ มาเด้อบัดนี้ครับมากินข้าวน้ำกัน เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย แบ่งให้เพื่อนบ่
เอาแบ่งให้แม่
มา เดี๋ยวเอาไปให้เจ้าที่เจ้าทางครับ เออ นี่นะเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยมากินข้าวน้ำลูกน้ำหลานลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อเออก้อยกุ้งอาหารไทยเด้อ กินเป็นว่าเป็น ลองกินเบิ้งถ้าเทียติดใจ <laughs> เออ อายุหากินมัน
หลังก็ต้องไป เข่า
ดัง
โอ้ บาทนี่ขึ้นได้หลายเด้อ เอาไว้อะไรมันขึ้นมาหลายๆก่อนมากินข้าวกัน บาทนี่ กินข้าวครับนั่นน่ะ
เด้อบัด
มา
เด้อครับกินเขา
กินข้าวกับพี่โจ้
กินเขานอกบ้านมื้อนี้
<laughs> ผมบ่มีหม่องตั้งกล้องผมจะถือกล้องก่อนละ
เอา
ก็ตั้ง
บ่มีหยัง
ตกน้ำอีกแล้ว
<laughs> กูล่ะเอออันไหนพี่โจ้
อืม นะ
ขอทาเป็นบ่
อืม
ตักข้างหลัง
ท่านนี่แหละได้อยู่ แกงหน่อไม้หน่อไม้นี่ มาใส่นี่
ไม่ ซื้อเพื่อนเพิ่นแกง
โอ้
ที่ซอย
นั่นนะ
แขก
เรียบร้อยแล้วครับนั่นน่ะมีภายในมันละ นี่ครับจากตัวง่ายๆเหลือซ้ำนี่แหละครับ
มื้อนี้น้ำ
ผมที่จัดการเอง เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานตอนแรกครับ <laughs> มันจะ
เอาก็ไปตามไปเฮ็ดใส่อันนั้นด่าง
เข้าห้องน้ำจักรอบบุ โซ
อันนั้นแม่เฮ็ดด่างร่องป่าห้องแม่ เขาหนักโหดว่าเนาะ
เอาคำสุดท้ายแล้วครับนั่นน่ะ
คือมาพี่
บัดนี้เขาก็ที่ตักกลับบ้านนะครับบัดนี้ เอาไปฝากคนไทยน้ำกันนะครับ ฝากกันอยู่ฝากกันกินครับผม นี่ครับ โอ้แซ่บครับนั่นน่ะกินเขาอยู่ให้อยู่นะ <laughs> ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ ขอลานานาไปเพียงเท่านี้แหละนะครับพวกผมกับดีซอยกันเฝ้าตักเฝ้ากลับบ้านนะครับ นี่ ขอบคุณนานาที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมคลิปหน้าเขาจะไปหาอยู่หากินอย่างทั้งใดนั่นก็รอติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ก็พานานามารับชมบรรยากาศนะครับทงให้ทงหน้าญี่ปุ่นนะครับ <laughs> หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านๆเนาะ โอเคนะครับเนาะพอกันคลิปหน้าครับผม กราบลานานาเพียงเท่านี้ครับ